สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านอยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ ท่านบอกว่านะคะ คือในตอนนี้ดูเหมือนกับชีวิตของคุณนะคะ มันไม่มีทางเลือกมากนัก นะคะ นะมันไม่มีทางเลือกมากนัก มันมีสถานการณ์ที่ยากต่อการตัดสินใจนะคะ แต่ท่านบอกว่าคุณสามารถที่จะเชื่อนะคะ ในสิ่งที่คุณน่ะคิดมาดีแล้ว ถ้าอะไรดีให้รักษาเอาไว้ ถ้าอะไรไม่ดีแล้วควรตัดออกจากชีวิตก็ให้ตัดมันออกไปค่ะ แล้วทุกๆอย่างค่ะ มันจะดีขึ้นนะคะ เห็นไหมท่านออกมาบอกว่ามันจะโอเคนะคะ เพราะว่าในตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ของความยากลำบาก นะคะ บางครั้งคุณทำอะไรแล้วขาดทุนมาเป็นระยะเวลานาน มันอาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันไป หรือความเสียใจที่กัดกินในใจมาเป็นเวลานาน อาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันไปนะคะ